คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Cocktail Night นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มนะทุกคนเจอกันในช่วงดึกนะครับ ขอเมาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> รอบนี้มีงบเข้ามาที่ 5,000 นะฮะ เริ่ม bet 100 ไปเลยครับผม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ วันนี้ก็เล่นแตกไปแล้ว 3 เกมนะฮะ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ 4 นะทุกคน วันนี้ก็ลงคลิปรัวๆครับผม หลังจากที่โดนหวยกินนะครับ <laughs> ซื้อเลขอะไรก็ไม่เคยจะถูกนะทุกคน เลขที่ซื้อคือไม่ออกเลยนะครับ มาวันนี้กะว่าจะมาเอาคืนกับเกมนี้แล้วกันนะ ไม่เมาไม่เลิกครับผม มาจังหวะนี้ขอหน่อยเพื่อน ขาดแค่ตัวเดียวนะทุกคนดูดิว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ยังมีให้ลุ้นอยู่นะ <laughs> มาโบ๊ะบ้าหน่อยครับผม โอเคสวยคูณ2ได้มาที่270นะครับ ผมว่าจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะทุกคน โอ้โหแม่งไม่มาว่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เกมค็อกเทลก็มาดีกับพอๆกับเกมอาแปะเลยนะครับ หากใครที่อยากเล่นตามผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ให้นะ โอ้โหยกขาไป1ทีครับผมได้มาที่ 3,000 นะฮะ ตอนนี้ก็ auto เลยที่ 23 รอบนะทุกคน auto 30 รอบนี้ผมว่าเข้าฟรีต้องมาสักรอบแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ มาดูว่าวันนี้ทุน 5,000 จะเอาออกไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โห <laughs> เอาหน่อยเพื่อน เกินไปไหม มา เริ่มเงียบแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังควบคุมทุนได้อยู่นะ มาเดี๋ยวเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ เป็น bet 200นะทุกคน วันนี้ว่าจะเอากำไรสัก 10K 20K ก็พอนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะทุกคน ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ โอเคสวยเข้าไลน์คิวครับผมจัดไปแล้วมาที่360นะครับ แต่ผมว่าช่วงนี้ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เล่นยากเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าคนน่าจะเล่นเยอะมั้งมันอาจจะแตกยากนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวลองใส่ออโต้แล้วกันสัก30รอบนะฮะทุกคน ผมว่ารอบนี้ต้องเข้าฟรีสักรอบแหละถ้าไม่มาก็ <laughs> เกินไปนะ โอเคสวยต่อเลยเพื่อน อะไรวะ โอเคครับผมได้มาที่ 1,600 นะฮะทุกคน ตอนนี้ก็กำไรก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะฮะจังหวะนี้มาหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับผมมา สวยๆ เข้าเบ็ด200นะฮะทุกคนไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะ <laughs> ของฟรีเราตั้งนานกว่าจะมาให้นะครับ มาลุยเลยครับผมดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับโอเคสวยจัดไปเพื่อนมาโบ๊ะบ้าหน่อย โอ้โหขาดคิวแถวแรกนะฮะ แต่ผมว่าเกมนี้ตัวคูณโหดเหมือนกันนะทุกคนแรกๆผมเข้ามาเล่นคือแตกดีมากนะครับ ทุนน้อยก็ปั้นได้นะ มาตอนนี้รอบหมุนเลยที่6รอบนะฮะทุกคน โอ้โหแต่ก็พลาดไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> มารอบสุดท้ายครับผม ไม่ได้นะฮะว่าวเฉย โอเคครับได้มาที่ 1,200 นะทุกคน คือจ่ายน้อยมากอ่ะ ดอกนี้ได้มาที่ 4,160 นะฮะทุกคนยกขาไป1ทีครับผม <laughs> มาสู้ต่อแล้วกันนะครับเอาให้สุดนะ ตอนนี้กำไรก็เพิ่งได้มาแค่ 6,000 เองนะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะที่มันไม่ขาดทุนนะครับ มาดูดีรอบนี้จะมาให้หรือเปล่านะทุกคน ไหลมาเพื่อน เอ้ย โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเองอะ โอเค โอ้โห ดอกนี้จัดไปครับ คูณ2เนี่ยมาที่ 3,800 นะฮะ ยังต่อได้อยู่ครับผม เคแถว3 ไม่มาครับผม โอเค ได้มาที่ 3,800 นะครับ มาเดี๋ยวผมเพิ่ม bet แล้วกันนะทุกคน เป็น bet 400 แล้วกันนะ ดูดิ bet 400 จะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะครับ ขอสักรอบก็ยังดีนะ <laughs> มาต่อเลยเพื่อน โอเคสวยจัดไปคูณ6นะฮะ ได้มาที่ 6,720 นะครับ เอ้ยยังต่ออยู่นะทุกคน มา ลั่นคูณ10ไปดิ เรียบร้อย แตกนอกก็รู้เรื่องอ่ะทุกคน <laughs> ได้มาที่ 15,000 นะฮะ มา ลั่นๆยาวๆครับผม ไม่เมาไม่เลิกนะฮะ มาเดี๋ยวผมลองใส่ auto สัก 30 รอบแล้วกันนะทุกคน ตัวนี้ bet 400 จะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันไม่มาจริงๆก็ผมจะ soft ทุนไว้ที่ 10,000 ก็พอนะ แต่ก่อนนี้ผมเข้ามาเล่นก็ ไม่ค่อยได้กด auto เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะกดเองนะฮะทุกคนก็แตกดีเหมือนกันนะ แต่พักหลังมาก็ หลายเกมช่วงนี้ค่าย PG ก็เล่นยากนิดนึงนะครับ ก็ลองใช้ <laughs> ก็ลองใช้เป็นสูตร auto ดูนะฮะ ก็แตกดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็เล่นไล่ bet บ้าง auto บ้างนะฮะ ทุกคนสลับกันไปนะครับ บางทีเกมไหนที่แตกง่ายก็ไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่นะ แต่ว่าบางทีก็แล้วแต่ดวงด้วยนะทุกคน บางทีดวงคนไหนไม่ขึ้น <laughs> ก็ ปั่นทั้งวันก็ไม่แตกนะฮะ มาตอนนี้ auto เลยที่ 15 รอบนะ โอ้โห มาต่อเลยเพื่อน จัดไปสวย โอ้โห ได้มาที่ 1,160 นะครับ อุ๊ย โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน แม่งมาว่ะ free bet 400 นะฮะ ดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่านะ มาไหลไปยาวๆครับผม ตอนนี้เราหมดเลยที่ 7 รอบนะฮะ โอเค K มา Y มาแบบนี้ โอ้ย จัดไปครับคูณ 8 นะฮะ แม่งมาว่ะ 25,000 โอ้โห ลั่นเลยครับผมดอกนี้ ยกแก้วโชว์เลยนะ <laughs> มาเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้กะว่าจะพอเลยแล้วกันนะทุกคน มา 2 รอบสุดท้าย ว่าจังใดเพื่อน โอเคครับผม ได้มาที่ 32,260 นะฮะทุกคน ได้กำไรละเลิกเลยครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เล่นมา โอ้โห เกือบ 11 นาทีแล้วนะฮะ ไปต่อก็บ้าไปแล้วนะ ได้กำไรเยอะขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวไปหาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกันนะ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ